แวะเข้ามาดูครับพี่น้องเห็น เงียบๆไปตอนนี้เสียงนกป่าโยนนะครับอยู่รอบมีเสียงนกใหม่ ให้เป็นเสียงนกใหม่แล้วก็ตัวเสียงใหญ่ๆน่าจะเป็นหนึ่งกุกเสียงใหญ่นะครับ โอ้นี่ครับพี่น้องทำยังไงถึงจะได้เนาะดูนี่ดูนี่ครับ อันนี้นกต่อเจ้า นำชัยอยู่ตรงนี้นะครับ ย้ายไปใส่กิ่งเดิม เขาดูน่าจะนี่ฮะลูกนกครับ เห็นไหมครับพี่น้องเนี่ยล่ะ เออนี่ไงนี่ไงโอ้นี่ครับ นี่ครับ ตัวเดียวนะครับโอ้ขอให้นอนตรงนี้นะครับเดี๋ยวเย็นนี้เจอกัน นี่นี่ฮะนี่นี่นี่ นี่ครับพี่น้องอ่า ถ้านอนตรงนี้ก็สวยครับ ขอให้นอนตรงนี้นะฮะขน เพิ่งจะหัดบินนะครับเพิ่งจะหัดบิน พี่น้องเพิ่งจะหัดบิน เนี่ยฮะทำยังไงถึงจะได้ ต้องใช้กาวครับอย่างนี้ต้องใช้กาว แต่ว่าต้องให้เขานอนนะถ้าอย่างนี้เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวตื่นไปที่อื่นนะ น่าจะเป็นลูกโทนด้วยนะครับ ปกติถ้านกขนาดนี้น่าจะไปเป็นคู่ถ้าตามปกติแล้วนะครับ น่าจะไปเป็นคู่แต่นี่เขามาตัวเดียว หาจะไปไหนจะไปไหน ต้องแอบดูให้เขานอนได้ก่อนนะที่จะ ถึงจะ จัดการได้ อย่านอนสูงแล้วกันนะครับ เนี่ยนอนอยู่กับไก่เลยนะครับ เนี่ยไก่นอนตรงนี้ ครับไก่แจ้นอนอยู่ตรงนี้ แล้วก็มีไก่แม่ลูกอ่อน นะฮะนอนตรงนี้ นี่ตรงนี้เขาอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ดูครับพี่น้องโอ้โหหวาดเสียว มีลุ้นเห็นแล้วหัวใจจะวาย ตอนนี้ไม่สนแล้วนกใหญ่นะครับทรงจะได้อย่างนี้แหละนะครับ เอาไปฝึก เอาไปฝึกทำต่อดินพี่น้อง อืม เนี่ยแค่นี้น่าจะกินอาหารเป็นแล้วนะครับ น่าจะให้เชื่องได้ ดูครับถ้านอนอยู่ใกล้กับไก่อย่างนี้ก็ ระดับนี้ได้สบายครับเอาเศร้าต่อกับ นี่ได้เลยดูดูว่าเขาจะไปไหน ไม่ได้กลัวนะครับ อยู่ใกล้เองนะครับ นะครับ ก็ เนี่ยคอกแพะอยู่นี่นี่เขามาอยู่บนคอกแพะนี่เลยนะครับ อืม